สวัสดีครับ วันนี้ผมได้มาทำตู้โชว์พระขนาดใหญ่ให้ลูกค้านะครับผม ลูกค้ามาสั่งที่หน้าร้านนะครับผมเป็นตู้โชว์ท่านท้าวเวสสุวรรณนะครับผม เป็นตู้กระจกความสูงนะครับผม ยี่สิบ นิ้วนะครับ ความกว้างนะครับของตัวฐานอยู่ที่ สิบสอง นิ้วนะครับผมความลึกอยู่ที่ แปด นิ้วนะครับ เป็นกระจกใสนะทั้งหมด สาม ด้านนะครับผมแล้วก็ด้านหลัง จะกุด้วยผ้าลายไทยนะครับผม ด้านล่างนะครับผมเราจะยกฐานสิงห์ขึ้นมานะครับผมจะมีฐานสิงห์ทั้งหมดสี่ขานะครับ กระจกที่เราใช้นะครับผมเป็นกระจกใสอย่างดีนะครับผมหนาสามมิลนะครับผม ตู้ใบนี้นะครับผม จะโชว์ท่านท้าวเวสสุวรรณนะครับผม ท่านท้าวเวสสุวรรณยืนนะครับผมขนาดความสูง สิบแปด นิ้วนะครับ แต่ทางร้านจะทำความสูงไว้ที่ ยี่สิบ นิ้วนะครับ ด้านบนนะครับผมเราก็จะใส่ดาวไลท์นะครับ ตัวนี้จะยกซุ้มด้านบนด้วยนะครับผมเป็นสามชั้นนะครับผม ไฟที่เราใช้นะครับผมจะเป็นสีเหลืองอำพันนะครับผม เหลืองอำพันนะครับจะทำให้ตู้ดูสว่างนะครับผม ขอบกระจกนะครับผมเราก็จะเก็บงานให้เรียบร้อยนะครับ เราจะเก็บคิ้วด้วยครับผมด้วยคิ้วสีทองนะครับ ทั้งหมดสี่ด้าน เพื่อนๆท่านใดนะครับผมมีพระ อยากจะ ใส่ตู้โชว์นะครับผมก็สามารถเข้ามาสั่งผลิตกับทางร้านได้นะครับ ทางร้านผมนะครับผมจะรับทำงานตามออเดอร์สั่งนะครับผมไม่ว่าจะเป็นงานตู้พระนะครับ งานตู้โชว์พระ งาน built-in ห้องพระนะครับผม หรือว่างานศิลปะภาพนูนต่ำนะครับ รับประกันงานสวยแน่นอนนะครับผม ขนาดใหญ่แบบนี้นะครับผมที่ไหนไม่ทำก็มาที่ร้านนะครับผม ลูกค้าสามารถเข้ามาเลือกสีเลือกลายไม้นะครับผมเลือกสีผ้านะครับ แล้วก็มา เลือกขนาดความสูงความกว้างความลึกเท่าไหร่นะครับผมทางผมก็จะทำตามออเดอร์สั่งของลูกค้าเลยครับ ผ้าด้านหลังนะครับผมเป็น ลายไทยสีแดงนะครับผมปัดด้วยสีทองครับ การเก็บงานของทางร้านนะครับผมเราก็จะเก็บงานให้ละเอียดนะครับผม เพื่อนๆพี่ๆท่านใดนะครับผมอยากได้ตู้สวยๆใบใหญ่ๆแบบนี้นะครับผมราคาไม่แพง ก็สามารถนะครับทักเข้ามาในทางเพจนะครับผมร้านรุ่งเจริญศิลป์นะครับหรือว่าจะเข้ามาที่หน้าร้านนะครับผม อยู่ที่ตลาดสมบัติบุรีนะครับตลาดสมบัติบุรีโซนดีครับผม จะเห็นร้านของร้านรุ่งเจริญศิลป์นะครับผมเด่นเลยนะครับผม ลูกค้าเข้ามาเลือกไม้นะครับผมเข้ามาเลือกสีเลือกลายนะครับผม ได้ตามสเปคที่ลูกค้าต้องการเลยนะครับ ทางร้านทำตามออเดอร์สั่งนะครับผมรับประกันงานสวยแน่นอนครับ ตู้ใบขนาดใหญ่นะครับผมหรือว่าต้องการฐานตั้งพระโชว์พระใหญ่ๆนะครับผมก็สามารถเข้ามาสั่งซื้อที่ร้านได้นะครับ ราคาไม่แพงครับผม งานสวยแน่นอนนะครับ ด้านล่างนะครับผมเราก็จะมีขาหรือว่าฐานสิงห์เขาเรียกว่าฐานสิงห์ทั้งหมดสี่ด้านนะครับ ยกตัวฐานให้ใหญ่ขึ้นให้สูงขึ้นครับ ทำให้ ดูหรูหรานะครับผม ใส่องค์ท้าวเวสสุวรรณขนาดหน้าตักสิบนิ้วนะครับ เราทำหน้าตักไว้สิบสองนิ้วเผื่อไว้ซ้ายขวาฝั่งละนิ้วนะครับ แล้วก็ความลึกของลูกค้าเจ็ดนิ้วนะครับ ทางร้านก็ทำเผื่อไว้เป็นแปดนิ้วนะครับ ความสูงของท่านท้าวเวสสุวรรณก็อยู่ที่สิบแปดนิ้ว ทางร้านทำไว้ที่ยี่สิบนิ้วครับ แล้วก็ใส่ไฟดาวไลท์ด้านบน เพื่อส่องให้ท่านท้าวเวสสุวรรณดูโดดเด่นนะครับ
จบเลย
เพื่อนๆท่านใดนะครับผมมองหางานฝีมือก็ติดต่อมานะครับ